เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันออกไปเที่ยวแล้วค่ะ ขึ้นรถไฟได้มานั่งสาวผมอยู่บ่อยๆ นะคะ <laughs> ผมก็ว่าฟูๆ ไปแบบธรรมชาตินี่แหละค่ะ เนาะ ไปกับไผ นี่แหละค่ะ คนอยู่บ้านแบบเสีย บ่อยากเว้าอยากจานำหลายนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ที่บ่ได้พูดได้คุยกันเลยเนาะค่ะ มื้อหนึ่งเต็มๆ เพราะว่ารู้สึกอาการค่อนข้างที่จะแย่ เฮ็ดงานเมื่อยหลาย สะสมมาย้อนเดือนหนึ่งเต็มๆ นะคะ พักผ่อนบ่เพียงพอนะคะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสที่แบบว่าเตรียมพร้อมแล้ว ที่จะไปลุยนอกบ้านเนาะค่ะ พากันไปหากินข้าว ไปหานั่งเล่นในบ้านเนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่แก่นแล้วนะคะทุกคน ใกล้สิฮอดแล้ว มิลเลอร์ นี่นะคะ สถานีที่เรามาถึงแล้ว มิลเลอร์นะคะ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ ข้าวก็บ่ทันได้กินนะคะ ถ้ามากินเทื่อเดียวเลย มื้อเช้านี้เข้าไปเฮ็ดงานในสวน เอามือนิดหน่อยนะคะ งาอิหยัง งาเปริงทุกคนค่ะ งาลูกพรุน แบบมันต้นมันยังใหม่อยู่ มันมีหนามบาดนี้ หนามก็ชั่วเข้าเต็มๆ เอ้ย เลือดหว่านอยู่กับหม่องเลยข้อยเนาะ เว้าบ่ได้หลายนะคะ ต้องฟ้าวเดินทางอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ผู้คนกำลังขึ้นมาหลายขนาดอยู่เทิงรถไฟมื้อนี้ แต่ว่าก็บ่ได้แน่นเอียดนะคะ เป็นตามปกติทั่วๆ ไป เดี๋ยวไว้พ้อกันตอนไปถึงงานดีกว่านะคะ เดี๋ยวหมวยสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ